ชีวประวัติครูบาศรีวิชัย ตอนที่ 1 วัยเยาว์และการศึกษาธรรม ในดินแดนแห่งขุนเขาและสายหมอกของจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2411 เกิดเด็กชายคนหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่า ศรี ซึ่งต่อมาจะเป็นหนึ่งในพระนักปฏิบัติ และผู้สร้างคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาในภาคเหนือของประเทศไทย เด็กชายศรีเกิดในครอบครัวชาวนาชาวเขาที่เรียบง่าย และมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง แม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ลำบาก แต่เขาเติบโตมาในบรรยากาศของความรัก ความเมตตา และการอบรมสั่งสอนในเรื่องศีลธรรมอย่างเคร่งครัด ตั้งแต่ยังเยาว์วัย ศรีแสดงให้เห็นถึงความสนใจในธรรมะ และความสงบของจิตใจ ท่านมักไปวัดและนั่งฟังพระเทศน์เป็นประจำ ด้วยใจที่เปี่ยมด้วยความสงสัยและความใฝ่รู้ เขาตัดสินใจเข้าศึกษาในสำนักสงฆ์เพื่อแสวงหาความรู้ทางธรรมและการปฏิบัติ ในวัยหนุ่ม ศรีได้บรรพชาเป็นสามเณร และเริ่มต้นเส้นทางชีวิตในฐานะพระภิกษุ ด้วยใจที่มั่นคงและตั้งใจจริงในการปฏิบัติธรรม
ตอนที่ 2 การอุปสมบทและการเดินทางศึกษาธรรม เมื่อเข้าสู่วัยบรรพชิต ศรีได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยได้รับฉายาว่า สุวัฒโน ซึ่งแปลว่า ผู้เจริญรุ่งเรือง หลังจากนั้นท่านเดินทางไปศึกษาธรรม และฝึกฝนการปฏิบัติกรรมฐานกับพระอาจารย์หลายรูปในภาคเหนือ และที่ลานนา เพื่อเสริมสร้างความรู้และความเข้มแข็งทางจิตใจ ในยุคนั้น การเดินทางเพื่อแสวงหาความรู้เป็นเรื่องลำบากและอันตราย แต่ครูบาศรีวิชัยไม่เคยหวาดหวั่น ท่านเดินเท้าและล่องเรือผ่านป่าเขา ข้ามภูเขา เพียงเพื่อศึกษาธรรมะ และปฏิบัติสมาธิอย่างจริงจัง ตลอดเส้นทาง ท่านเรียนรู้วิธีเจริญสติสมาธิอย่างลึกซึ้ง และศึกษาแนวปฏิบัติกรรมฐานในหลายรูปแบบ เช่น การเจริญสติเดินจงกรม การนั่งสมาธิ และวิปัสสนากรรมฐาน ท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นพระนักปฏิบัติที่เคร่งครัด และตั้งใจจริงในการฝึกฝนจิตใจ จนก้าวหน้าไปสู่ความสงบสูงสุด
ตอนที่ 3 การสร้างวัดและการบูรณะพระพุทธศาสนาในล้านนา หลังจากฝึกฝนและศึกษาธรรมะอย่างเข้มข้น ครูบาศรีวิชัยได้กลับมาเชียงใหม่ พร้อมกับภารกิจสำคัญในชีวิตของท่าน นั่นคือการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในล้านนา ซึ่งในยุคนั้นกำลังประสบปัญหาและเสื่อมโทรมลง ท่านตั้งใจบูรณะวัดเก่าแก่หลายแห่ง รวมถึงสร้างวัดใหม่เพื่อเป็นศูนย์กลางของการปฏิบัติธรรม และการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในภาคเหนือ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร คือหนึ่งในวัดที่ครูบาศรีวิชัย ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการบูรณะให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง นอกจากงานบูรณะวัดแล้ว ท่านยังเดินทางไปทั่วภูมิภาคล้านนา เพื่อสร้างถนนและเส้นทางเดินเท้าให้กับชาวบ้าน และผู้แสวงบุญ ได้สะดวกในการไปวัดและปฏิบัติธรรม โดยความเพียรและความตั้งใจ ท่านได้สร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่แก่พระพุทธศาสนา และชุมชนในล้านนาอย่างแท้จริง
ตอนที่ 4 ช่วงสุดท้ายของชีวิตและมรณภาพ ถึงแม้จะดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบเสงี่ยม ครูบาศรีวิชัยก็ยังคงทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อเผยแผ่พระธรรมและพัฒนาชุมชนอย่างไม่หยุดยั้ง ในปีพุทธศักราช 2474 ขณะเดินทางไปช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกล ท่านเกิดอาการประชวรอย่างเฉียบพลัน แต่แม้ร่างกายจะอ่อนแอลง ท่านก็ยังคงยืนหยัดในจิตใจที่เข้มแข็งและสงบอยู่เสมอ จนกระทั่งวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2474 ครูบาศรีวิชัยได้ละสังขารอย่างสงบ ณ วัดพระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ การจากไปของท่านทิ้งความโศกเศร้าแก่ลูกศิษย์และชาวล้านนาอย่างลึกซึ้ง แต่คำสอนและผลงานของท่านยังคงอยู่เป็นอนุสรณ์อันยิ่งใหญ่
ตอนที่ 5 มรดกธรรมะและความศรัทธาที่ยังคงสืบทอด หลังจากครูบาศรีวิชัยได้ละสังขาร ลูกศิษย์และชาวล้านนา ก็ยังคงเดินตามรอยคำสอนและผลงานของท่าน ท่านได้รับการยกย่องเป็นผู้บูรณะพระพุทธศาสนาแห่งล้านนา และยังคงเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างล้นหลามจนถึงทุกวันนี้ คำสอนของครูบาศรีวิชัย เน้นถึงความเมตตา ความเพียร และความสำนึกในคุณค่าของพระพุทธศาสนา ที่ช่วยนำทางให้ผู้คนสามารถดำเนินชีวิตอย่างสงบสุขและมีความหมาย ทุกปีจะมีการจัดพิธีรำลึกถึงครูบาศรีวิชัย ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ และในหลายพื้นที่ของล้านนา เพื่อระลึกถึงพระคุณและคำสอนของท่าน มรดกของครูบาศรีวิชัยยังคงดำรงอยู่ในหัวใจของผู้ศรัทธา และผู้ปฏิบัติธรรมทั่วภูมิภาค เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังได้เดินบนเส้นทางแห่งธรรมอย่างมั่นคง ครูบาศรีวิชัยมิใช่เพียงพระเถระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเท่านั้น หากแต่เป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธา ความเสียสละ และพลังของประชาชน ท่านได้ทิ้งมรดกทางจิตวิญญาณไว้แก่แผ่นดินล้านนา และแผ่นดินไทยโดยรวม คนรุ่นหลังจึงควรศึกษาแนวทางของท่านไว้เป็นแนวประพฤติ ไม่ใช่เพียงเพื่อรำลึก แต่เพื่อลงมือทำตามในชีวิตจริง เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา คุณธรรม และความรักสามัคคีในชาติไทยสืบไป
ถ้าคลิปนี้พอจะทำให้คุณเกิดความสุขใจ สงบในจิตใจ ฝากกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเล็กๆ ที่มีค่ามากเลย ถ้าเห็นว่าเนื้อหานี้น่าจะเป็นประโยชน์กับใคร ลองกดแชร์ให้เขาได้ฟังด้วยนะครับ และถ้าอยากฟังเสียงธรรมแบบนี้ต่อไป ก็กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งไว้เลยครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ ที่เราตั้งใจบรรยายไว้ให้คุณ ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย บริษัทซันโซล่าเทคโนโลยี ผู้นำด้านพลังงานแสงอาทิตย์ที่ยึดมั่นในคุณภาพของอุปกรณ์ และคุณธรรมในการบริการ เราคัดสรรเฉพาะแผงโซลาร์เซลล์ อินเวอร์เตอร์ และอุปกรณ์ทุกชิ้นที่ผ่านมาตรฐานระดับสากล เพื่อประสิทธิภาพที่สูงสุด และความปลอดภัยในระยะยาว พร้อมทีมงานมืออาชีพที่ให้คำแนะนำด้วยความจริงใจ ติดตั้งด้วยความซื่อสัตย์และดูแลหลังการขายอย่างต่อเนื่อง เลือกใช้พลังงานสะอาดอย่างมั่นใจ เลือกซันโซล่าเทคโนโลยี เพราะคุณธรรมคือพลังงานที่ยั่งยืนไม่แพ้แสงแดด